10 อันดับเกมในตำนานที่คุณเห็นแล้วต้อง สวัสดีครับทุกคน ผม pomster นะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเอาใจคอเกมซะหน่อยนะครับ ก็จะพาทุกคนไปดูเกมในตำนานนะครับผม ถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับเกมเนี่ยฝากกดไลค์ให้ถึง 500 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเกมในตำนานเนี่ยมันมีเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย อันดับ 10 เกม Watch Out Behind You Hunters สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่นายพรานเนี่ยต้องปกป้องตัวเองจากคนป่าที่พยายามจ้องที่จะเข้ามาทำร้ายนะครับ ซึ่งความน่ากลัวในเกมนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในฉากยิงกันนะครับผม แต่ความน่ากลัวของมันคือ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ซึ่งผมคิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเล่นเกมนี้มาก่อน อันดับ 9 เกม Snake 2 เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่หลายๆคนเรียกกันว่าเกมงูนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันอยู่ในเกม 3310 ซึ่งโทรศัพท์ 3310 เนี่ยก็เป็นโทรศัพท์ในตำนานอีกเช่นเดียวกันนะครับ และผมก็คิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องเคยเล่นเกมนี้เหมือนกัน อันดับ 8 เกม Duck Hunt Reload เกมล่าเป็ด ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมีเจ้าหมาน้อยนะครับคอยไล่เป็ดเพื่อให้เป็ดนั้นบินขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะเป็นคนยิงเป็ดนะครับผมซึ่งการยิงเนี่ยต้องบังคับด้วยจอยนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถ้าใครมีปืนด้วยแล้วก็บอกได้คำเดียวเลยว่าจ๊าบมาก อันดับ 7 Circuit Charlie นายชาลีนักแสดงกายกรรมสุดเก่งที่มีความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการยืนบนเชือก การยืนบนลูกบอล การยืนบนสิงโตและบังคับให้กระโดด คนบ้าอะไรยืนบนสิงโตได้ ซึ่งผมว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่บันเทิงมากเลยทีเดียว และคงมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เคยเล่นเกมนี้มาอันดับ 6 Counter Strike เกมในตำนานของเหล่านักเรียน และมักจะเล่นกันในวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งแอบโหลดมาใส่ไว้ในเครื่องคอมของโรงเรียนนะครับ และที่แสบไปกว่านั้นนะครับผมคือต่อสายแลนเข้าคอมทุกเครื่องเลยนะครับ เมื่อถึงวิชาคอมทีไรเนี่ยไม่เป็นอันเรียนนะครับผมเล่นเกมอย่างเดียว ซึ่งถ้าหากใครที่เล่นสู้เพื่อนไม่ได้เนี่ยบางทีอาจจะมีอาการหัวร้อนแบบนี้
아이, 씨발 좆같아서 못 해먹겠네. 씨발 정말.
พูดแล้วก็คิดถึงห้องคอมขึ้นมาทันที อันดับ 5 Battle City เกมรถถังสุดคลาสสิก ที่ต้องปกป้องฐานทัพตัวเอง และต่อสู้กับรถถังเหล็กของข้าศึก ซึ่งในตัวเกมไม่มีอะไรมากไปกว่า การบังคับรถถังให้ไล่ยิงกัน แต่ถ้าพูดถึงในยุคนั้นต้องบอกเลยว่า นี่มัน Battlefield ในยุคนี้เลยนะ อันดับ 4 Metal Slug หรือเรียกกันติดปากว่าทหารจิ๋ว เป็นเกมที่ผมและเพื่อนๆที่ชอบกันมากๆเลยนะครับ เพราะเกมนี้เนี่ย เล่นยังไงมันก็ไม่ตาย แถมได้ขับรถถังยันเครื่องบิน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่า ซื้อมาแผ่นเดียวเนี่ย ผมเล่นจบไปประมาณ 3-4 รอบเลยทีเดียว
Thank you.
อันดับ 3 Winning Eleven เกมของเหล่าวัยรุ่นสุดเกรียนในยุคนั้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครๆก็นิยมเล่นเกมนี้ทั้งนั้นนะครับผม ผมก็เป็นเซียน Winning เหมือนกันนะครับ ซึ่งเกม Winning เนี่ยมีความนิยมมากนะครับ มากซะจนมีคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
Winning ไม่สอด Winning ไม่สอดฮะ Winning ไม่สอด Winning ไม่สอด
ไม่ต้องว้าขนาดนั้นก็ได้ Winning มิสาดนี่เป็นวลีเด็ดสำหรับเพื่อนๆที่จะดวล Winning กันนะครับ ซึ่งถ้าใครได้รับคำท้านี้แล้วเนี่ย ยอมไม่ได้
さあどう攻めるのか。いや、ゴールゴールゴール、これがゴール。
อันดับ 2 Contra เกมทหารหาญที่บุกป่าฝ่าดงของกองกำลังศัตรู ที่คอยโจมตีอยู่มากมาย ซึ่งถ้ามึงจะเก่งขนาดนี้นะ ผมคิดว่ามันเป็นแรมโบ้ซะอีก และในตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่า การยิงซ้าย ยิงขวา ยิงบนลงล่าง แต่อย่างไรก็ตาม ผมเล่นเกมนี้ไม่เคยจบสักทีอันดับ 1 เกมซูเปอร์มาริโอ เกมมนุษย์ตัวจิ๋วที่คอยวิ่งเอาหัวโขกหินอยู่ทั้งวัน ซึ่งเกมมาริโอนี้เนี่ยอาจจะเป็นเกมแรกของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหนูมาริโอวิ่งกระโดดหลบเหล่าสัตว์ต่างๆ ที่คอยมาขัดขวางอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งต้องบอกกันตรงนี้เลยครับว่า ผมชักอยากจะกลับไปเล่นเกมเก่าๆนี้แล้วสิ รู้หรือไม่ e-sports หรือ Electric Sport จะถูกบรรจุเข้าในการแข่งขันเอเชียนเกมในปี 2018 และอาจจะถูกบรรจุลงในมหกรรมกีฬาโลกอย่างโอลิมปิกอีกด้วย